หัวซิลิโคนเนี่ยมันอาจจะไปดันทำให้ปลายมีโอกาสบาง แล้วก็ทะลุได้ เสริมจมูกแบบไหนเหมาะกับคุณมากที่สุด คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับผมหมอเจนะครับนายแพทย์อนุชิตอดิโรจนานนท์นะครับศัลยแพทย์ตกแต่งประจำ The Art Clinic ครับ สำหรับการเสริมจมูกที่นิยมในประเทศไทยนะครับ ปัจจุบันมีอยู่ สาม แบบด้วยกันนะครับ แบบแรกก็คือแบบ close นะครับ แบบที่สองคือแบบ semi open แบบที่สามก็คือแบบ open นะครับ ในปัจจุบันนะครับ ถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องของการเสริมจมูกเนี่ย ก็จะหมายถึงแบบ close เป็นหลักนะครับ ก็คือการเปิดแผลบริเวณรูจมูกครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นเทคนิคที่ไม่สามารถแก้ไขโครงสร้างได้ แล้วก็เป็นเทคนิคที่ปัจจุบันเนี่ยยังนิยมกันอย่างแพร่หลายนะครับ คราวนี้ลองมาดูกันนะครับว่าซิลิโคนในปัจจุบันเป็นยังไงบ้าง หลักๆนะครับก็จะมีรูปร่างเป็นแบบ L shape นะครับที่เป็นลักษณะของตัวมีขาแล้วก็เป็น I shape แบบไม่มีขานะครับ คราวนี้เนี่ยวิธีการเลือกเนี่ยก็จะมี หลายแบบนะครับว่าเราอยากให้ทรงจมูกเนี่ยเป็นแบบ slope หรือไม่ slope นะครับ นอกจากนั้นแล้วก็ยังต้องมาเลือกของขนาดความกว้างของตัวซิลิโคนด้วยนะครับว่ามันกว้างเท่าไหร่แบบไหนสำหรับข้อดีของการเสริมจมูกแบบ close นะครับก็คือทำง่ายนะครับใช้เวลาไม่นานพักฟื้นตัวเร็วนะครับและที่สำคัญคือราคาถูกกว่านะปัญหาที่มักเจอบ่อยๆก็คือเรื่องของปลายบางแล้วก็ปลายทะลุได้นะครับปลายเอียงและปลายสะบัดนะครับแล้วก็เมื่อเวลาเสริมไปนานๆแล้วเนี่ยตัวหัวของซิลิโคนเนี่ยมันมักจะกดบริเวณกระดูกอ่อนบริเวณปลายจมูกเนี่ยทำให้จมูกเนี่ยเรางุ้มลงเรื่อยๆได้ท้ายแล้วเนี่ยถ้าเกิดเกิดผังผืดจากการติดเชื้อจะมีการหดรั้งทำให้จมูกลักษณะเป็นจมูกสั้นจมูกหมูได้นะครับ ลองมาดูเคสนี้กันนะครับ เคสนี้เนี่ยถ้าเกิดวิเคราะห์จากโครงสร้างใบหน้านะครับ ก็เห็นว่าเดิมเนี่ยโครงสร้างจมูกเดิมค่อนข้างตรงอยู่แล้วแสดงว่าพื้นฐานโครงสร้างค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเกิดผมลองจับเนี่ยจะเห็นว่าเนื้อยืดได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดมองจากด้านข้าง เรามองวิเคราะห์ที่บริเวณสันจมูกนะครับ จะเห็นว่าขาดสันจมูกเพียงเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากว่าคนไข้เนี่ยมีฐานเดิมที่ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ ปลายจมูกเนี่ยไม่ได้ใหญ่หรือเล็กจนเกินไปนะครับ ในกรณีที่คนไข้เนี่ยถ้าเกิดปลายจมูก บางนะครับ ถ้าเกิดเราใส่ซิลิโคนเข้าไปเนี่ย หัวซิลิโคนเนี่ยมันอาจจะไปดันทำให้ปลายมีโอกาสบางแล้วก็ทะลุได้ ถ้าเกิดกรณีที่เนื้อปลายหนาจนเกินไปเนี่ย มันก็จะมีการเสริม volume เข้าไป เพราะว่าการใส่ซิลิโคนเนี่ยเหมือนการเพิ่ม volume เข้าไป มันจะทำให้ปลายจะดูยิ่งใหญ่มากขึ้นนะครับ เหมือนจมูกชมพู่แบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นในเคสนี้เนี่ยก็คิดว่าเหมาะแก่การเสริมโดยการใช้ซิลิโคนเพียงอย่างเดียวนะครับ